ปริศนาโผวปอ เหตุใดธนพรถึงถูกเขี่ยหลุด การเมืองไทยไม่เคยขาดเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความพลิกผันและปริศนา และล่าสุดชื่อของรศ.ด.ธนพร ศรียากูล ก็ตกเป็นศูนย์กลางของคำถามมากมาย เมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติถอนชื่อเขาออกจากรายชื่อนักศึกษาหลักสูตร วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือวปอ.รุ่นปี 2569 การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความแปลกใจ แต่ยังทำให้เกิดปริศนาใหม่ในสังคมว่า เหตุใดธนพรถึงถูกเขี่ยหลุด ทั้งที่ชื่อของเขาเคยผ่านการคัดเลือกมาแล้ว วปอ.ไม่ใช่หลักสูตรธรรมดาที่ใครก็เข้าได้ แต่ถือเป็นเวทีสำคัญที่หล่อหลอมเครือข่ายของผู้มีบทบาทในประเทศ ตั้งแต่ข้าราชการระดับสูง นักการเมือง ตำรวจ ทหาร ไปจนถึงนักธุรกิจ การได้เข้าไปเรียนเท่ากับการได้รับตราสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ และเครือข่ายที่ทรงพลัง ดังนั้นการที่ชื่อใครสักคนถูกบรรจุในโผย่อมถูกมองว่าเป็นการยืนยันถึงความเหมาะสมและศักยภาพในระดับหนึ่งแล้ว แต่เมื่ออยู่ๆชื่อดังกล่าวกลับถูกถอนออกกลางทาง ก็ย่อมก่อให้เกิดความสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ รายงานข่าวระบุว่าสาเหตุหนึ่งมาจากการร้องเรียนของสมาคมชาวประมง ที่แสดงจุดยืนว่าธนพรไม่เหมาะสมต่อการเข้าร่วมหลักสูตร ด้วยเกรงว่าจะสร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของวปอ.แรงกดดันนี้ส่งตรงไปยังรัฐบาล และกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเขี่ยหลุดแบบกระทันหัน อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคำอธิบายเช่นนี้ แต่หลายคนก็ยังตั้งข้อสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังมากกว่าที่เห็นหรือไม่ ดิฉันมองว่าปริศนานี้มีหลายชั้นค่ะ ชั้นแรกคือเรื่องของความเหมาะสม ซึ่งในแง่ของหลักสูตรที่ทรงเกียรติ การจะรับใครเข้ามาต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์โดยรวม ไม่ใช่เพียงคุณสมบัติทางวิชาการหรือความสามารถ แต่ต้องรวมถึงการยอมรับจากสังคมด้วย หากมีเสียงคัดค้านแรงพอ การถอนชื่อก็อาจเป็นวิธีที่รัฐบาลใช้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ชั้นที่ 2 คือมิติทางการเมือง ธนพรเองเป็นนักวิชาการที่มีบทบาททางสังคมและการเมือง เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้มีอำนาจหลายครั้ง การที่เขาถูกตัดชื่อออกไป ย่อมทำให้คนจำนวนไม่น้อยตีความว่าอาจเป็นผลพวงจากความขัดแย้งหรือแรงเสียดทานทางการเมือง แม้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี จะออกมายืนยันว่าการถอนชื่อไม่เกี่ยวข้องกับคดีความ หรือข้อพิพาทส่วนตัว แต่ในทางการเมืองแล้วคำอธิบายนี้ก็ไม่ได้ช่วยลบข้อสงสัยได้ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ปริศนานี้ยิ่งซับซ้อนขึ้น ก็คือคำถามต่อกระบวนการคัดเลือก ทำไมชื่อของธนพรจึงผ่านการกรองมาถึงขั้นสุดท้าย หากในที่สุดแล้วเขาจะถูกตัดออกไปอยู่ดี นี่ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยว่า กระบวนการทั้งหมดโปร่งใสจริงหรือไม่ และใครคือผู้มีอำนาจตัวจริงที่สามารถดันเข้าหรือดันออกจากโผได้ ในฐานะผู้หญิงที่ติดตามข่าว ดิฉันรู้สึกว่าสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดไม่ใช่การที่ใครคนหนึ่งพลาดโอกาส แต่คือการที่สังคมถูกทิ้งไว้กับคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน การถอนชื่อแบบกระทันหันทำให้เกิดบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจต่อระบบ เมื่อใดก็ตามที่ประชาชนรู้สึกว่ามีมือที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง ความศรัทธาต่อกลไกรัฐย่อมลดลงทันที อีกด้านหนึ่ง การที่ธนพรหลุดจากโผวปอ อาจกลายเป็นแรงผลักให้เขากลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองมากขึ้น เพราะชื่อของเขากลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม การที่ถูกเขี่ยหลุดอย่างไม่เป็นธรรมในสายตาของบางคน อาจกลายเป็นทุนทางการเมืองที่ทำให้เขามีเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นในอนาคตได้ เรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ ในวงการศึกษา แต่เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบคัดเลือกในประเทศ การที่ชื่อของบุคคลระดับวิชาการถูกใส่และถูกถอนออกไปในเวลาไม่กี่วัน แสดงให้เห็นว่าแรงกดดันทางการเมืองและสังคมมีพลังมากกว่าที่คิด และนี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมไทยต้องเผชิญกับคำถามซ้ำๆเกี่ยวกับความโปร่งใสและมาตรฐานที่แท้จริงค่ะ สุดท้าย ปริศนาโผวปอครั้งนี้อาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในเร็ววัน แต่สิ่งที่แน่นอนแล้วคือ ชื่อของธนพร ศรียากูล จะถูกจดจำในฐานะตัวละครที่ถูกเขี่ยหลุดออกจากหลักสูตรทรงเกียรติอย่างกระทันหัน และเรื่องนี้จะยังคงเป็นบทสนทนาที่สะท้อนความจริงของการเมืองไทยไปอีกนาน